นี่แหละจึงหลวงพ่อก็ถามอย่างหลวงพ่อไปสิถามไปอยู่บ่ ถ้าหลวงพ่อบ่ไปหนูก็อยู่นี่เบิดหมู่แล้วพ่อไป จักสิว่าจังเฮาจ้างไก่มาหยังกันบ่ไปเนาะ รถกระเตาเองหยังกันบ่ไปเนาะ เนาะ นี่จังว่าเนี่ยหลวงพ่อเราเอาไปเถอะ
ไป
ความเมตตาเขาก็ดีกัน
ค่ะคงบ่เคยไปไปดูจักหน่อย
เพิ่นอยากไปเห็นมันได้ประโยชน์เนาะ นี่แหละหลวงพ่อจะมา ไปก็ไปบ่ว่าดอก มันเป็นหยัง นี่แหละเฮ็ดไปเรื่อยๆยังบ่เห็น ถ้ามันมีฐานมั่นคงมันก้าวขึ้นมันเองเด้มันจะหมุนขึ้นเองเด้
จ้ะ ตอนนี้เข้าใจยังคักแล้วค่ะ
หมุนเป็นอัตโนมัติเลย นั่นแหละ
จ้ะ
มันจะหมุนขึ้นของมันในฐานมั่นคงต้นปั๊บมันหมุนติ้วขึ้นทันทีเลยเด้ หมุนตุ๊บเลย หมุนขึ้นมาต้นนี้แน่นต้นหมุนต้นนี้แน่นขึ้นที่คือขันน็อตเนี่ย ขันเขาที่เจียวเจียวเจียวจนมันสั่นสุดน็อตขันจุ๊บ บันสุดล้อแล่นรถโลรถแล่นบ่มีนี่ก็บ่หลุด นะถ้าขันมันแน่นแล้วล้อหลุดตุ้มเลยเห็นป่ะ นั่นแหละ นี่ขันนี่มันแน่นยังวะ ขันเข้าไปที่ละเจียวละเจียวจนมันสุดเจียวมันแน่นเปี้ยเลย นะ มันจะไปใส่ได้บัน ล้อก็หมุนตึ้งอย่างเดียวเลยตัวบันนั่นแหละถ้ำก็หมุนตึ้งเลยบ่มีหยัง จะทกจะทานมันนะมันมีวันนั่นแหละตัวฐานมันคงหรือถ้ามันคงแล้ว เห็นยังเห็นเบิดกดปุ่มลงที่ใจปั๊บกำหนดลงที่หัวใจ อย่างหลวงพ่อน่ะนั่งมากำหนดลงใจนั่งนี่แหละ ถ้าก็นอนสั่นน้อยๆถามนี่
มันห้างหมดเลย
ไปบางคนก็นอนบางคนก็นั่งเฮาก็นั่งที่ละวะเนาะ เฮาก็นั่งอยู่นี่ได้ล่ะ เฮาก็นั่งนี่แต่ว่ามันไปโดยอะไรก็บ่ฮู้อันนี้บอกบ่ได้นะ มันก็นั่งเฮาก็นอนนอนเนี่ยนอน
ที่เมื่อกี้หลวงพ่อถาม ไปเห็นชัดชัด
ตุ๊กตามันนอน ตานอนให้ยังตึ้งตังมันดูหาลูกปอบ ผมเอ้าแต่ลูกปอบ ลูกปอบปุ๊บมันนะประสาทมันสัมผัสไว้ก่อน มันตื่นเร็ว มันย่าน
ระวังตลอด
บอกงานมันย่านครูบาอาจารย์ นี่แต่ละคนมา มันย่านครูบาอาจารย์เวลาเฮานี่จังหลวงพ่อไปอยู่ในดงในป่าคนนี้ เวลาเฮาย่านมาพ่อหลวงปู่มึงย่านตายอีหยังคนนี้พูดอ่ะ ตั้งเลยเฮาตื่นเลยโอ้หลวงปู่เสียงมาจากไหนคนนี้ กลัวตายเลยนักหนาแต่น่ะกระโดดตึ้งเลยนะ กูยังย่านตายอยู่บ่โทษแล้วนะ มาย่านตายแล้วแต่เลยใส่ก็เป็นกิเลสนะ ปึ้งหลุดกิเลสก็พึ่งลงเลยเลยนะครูบาอาจารย์มันหูปานนั้นเนี่ยมันธรรมดาเนี่ย มันตามเฮาปานนั้นเนี่ยนะ นี่ยังว่านะเฮ็ดได้แน่มันหลวงพ่อดิเศร้าเต็มที่ยังบอกเนาะ ยังบ่เทมยังบอกนะ ท่านทิมก็ตัดหางปลาตัวเลย นี่เนาะ <laughs> เนาะ ยังให้ได้ยังวะเนาะเอาให้ได้ เอาให้ถึงนี่นะ นี่นะจะมาขึ้นนั่งภาวนา เสียงนาฬิกามันหนังมันตี 2เนาะมันอยู่บ้านเฮามันตี 3เนี่ยเนาะ
ครับ3
แต่นาฬิกาเป็นดังเอ้านาฬิกาดอกเตอร์ดังโอ้ปึ้งดังเอ้า โอ้เอ๊ะได้หรอมันจะแจ้งกับบ้านนะ เลยนั่งภาวนา นั่งเลยคิดร่วมพิจารณาธรรมนะจังนั้นไปรู้ไปเห็นเนี่ยนะการเกิดการตายของพระเจ้าแต่ละองค์ จังได้รู้ว่าหมู่ใดคือมีพระอรหันต์แน่ โอ้จะพูดอะไรเสียของเราป่ะเนี่ยโอ้ไม่คนเสียดอกว่าท่าน ยากมันไม่มีหลักฐานยืนยันเห็นนี่เลย เขาเรียกไม่มีหลักฐานยืนยัน
ใต้ดิน
พอมันนานเป็นแสนปีผ่านมาแล้วเนาะ เนาะ คิดว่าองค์ที่หนึ่งก็ 60,000 ปีองค์ที่สองก็ 3-4 40,000 เป็น 100,000 ปีแล้วไหมล่ะ เนาะเนี่ยองค์ที่สองสามมาก็ 20,000 ปี เนาะ
จะลงไปลึกเป็น
โอ้ไม่รู้กี่เมตรนะ
20 40 เมตร
นู่นแหละ เป็นซากปรักหักพังอยู่ใต้พื้นดินนะ เห็นไหมล่ะอะไรจะไปเห็น นั่น เป็นเรื่องอัศจรรย์ยังบอกเลยลึกลับเหลือเกินนะ
ต้องมาถึงที่นี่ได้เห็นอย่างนั้น มันจะว่าทำเกิด
โอ้เห็นถ้าเราจะกำหนดเรารู้เท่านั้นแหละแต่เราไม่กำหนดรู้เฉยๆเห็นว่าอยากรู้อะไรเรากำหนดรู้ให้ มันเราถูกฟังเฉย <coughs> เนาะ เราถูกฟังเฉย เรากำหนดรู้เท่านั้นอยู่ที่ไหนนะ เกิดได้ทั้งนั้นแหละนะ แล้วก็ภูมิใจอย่างที่ว่าเนี่ยนะ เรามีอาจารย์เทศให้ฟัง <laughs> นะ
คอยเตือนความจำ
ไม่ให้เราเผลอเนาะ ไม่ให้เราเผลอเนาะ ดีแล้วแหละนะ เขาเรียกว่าการเรามาปฏิบัติตัดออกทางโลกตัดทิ้งไปเลย เสร็จภาระตรงนี้ค่อยกลับไปว่ากันทางโลก นี่เขาเรามาปฏิบัติตัดทางโลกทิ้งนะ ไม่แบกก็มานะทางโลกตัดทิ้งเลย ยังไงเราต้องกลับไปแบกอยู่แล้วทางโลกนะ <laughs> นะ
กลับไปถึงก็จะไม่หามแล้ว
ให้คิดอย่างนี้
หามต่อ
<laughs> จะแบกจะหามก็เรื่องของท่านแหละ
แบกหามไปต่อ
<laughs> นะแต่มาอย่างนี้ตัดทิ้งให้หมดเลย เรื่องทางบ้านทางครอบครัวทางลูกตัดทิ้งให้หมดเลยนะอย่าไปคิดนะ มันจะเกิดประโยชน์จะเกิดมหาบุญอันยิ่งใหญ่
ครับผม
มหากุศลอันยิ่งใหญ่เป็นมหาปัญญาด้วย เนี่ยเราตัดทางบ้านทิ้งให้หมดไปเลย ยังไงเราก็ต้องได้กลับไปแบกอยู่ดีเลยนะ
ดีแล้วครับ เราเว้นวรรคสักหน่อย
วางมันไว้ก่อน
เว้นวรรค
ไอ้เรื่องทางโลกทางบ้านวางไว้ก่อนช่วงนี้เรามาทำไม
นั่นแหละ
มาต่อสู้กับกิเลส มาสแสวงหาความสงบทางใจ ทำยังไงจะให้ใจสงบได้ นี่แหละข้อหลักของนักปฏิบัตินะ ไม่กี่วันนะ9 วันแค่เองเนาะ9 วันไม่นานนะแป๊บเดียวนะ
แป๊บเดียวครับ
มันเหมือนมันเร็วจริงนะ9 วันเนี่ยเหมือนโกหกนะเนาะ เร็วมันโกหกนะเนาะ
ผ่านไป2 วันนะพรุ่งนี้ก็วันที่3แล้วไวมาก
นั่นเราจะได้อะไรติดมาติดมือไป เราจะได้ติดใจไปหรือจะเอาแต่ทุกข์กลับไปอีก นะทุกข์มันรอเราอยู่แล้วแหละ ไม่ต้องไปห่วงหรอกมันรอเราอยู่แล้วแหละทุกข์นะ <laughs> นะ รอเราอยู่แล้วแหละ มันไม่หนีไปไหนหรอก
ได้กลับไปแบกแน่นอน
มันก็รอเราอยู่นั่นแหละทุกข์มันจะหนีไปไหน นี่ เราจะคิดถึงมันอยู่เนาะ มาจะคิดถึงมันอยู่ นี่ก็ได้อันนี้จะได้ได้แหละ นะ เนี่ยขันติบารมีเขาได้อยู่แล้วเนี่ย อดทนได้ไหมอดทนต่อความง่วงเหงาหานอนอดทนต่อความหิวความอยาก อดทนต่อสู่ความเมื่อยล้า นั่นนี่ถ้าเราขันติบารมีทีนี้วิริยะบารมีก็ได้คือว่าเขามีความเพียร นะ ทีนี้ขาดเมตตาบารมีขาด เพราะเมตตาบารมี นะขาดเพราะ
ตั้งใจเฮ็ดอยู่ค่ะที่ให้มันได้ครบนะคะ
นั่นแหละ
ก็เมตตา ทุกคนที่มานำกันจังซี่นะคะเมตตาต่อสรรพสัตว์อย่างจังซี่
นั่นทำไม่ได้ นี่ครับเมตตาบารมีต้องทำไม่ได้เห็นไหม นี่ทานทั้งโหได้ทานเนี่ยทานนี่เราได้ทานกันทุกคน นี่ท่านทานบารมี แต่นี่ศีลบารมีครบอยู่บ้างพระกันมาถือศีลแปดเด่น หรือจะถือหรือเจ้าศีลห้า
ศีลแปดค่ะ
ถ้าศีลห้ากินได้ไม่เป็นไร
ศีลห้าศีล แปด
ศีลห้าน่ะอนุโลมปฏิโลมกินได้ กินอะไรกินได้ทั้งศีลห้ากลางวันกลางคืนกินไปเถอะ แต่ศีลแปดห้ามเท่านั้นแหละ นี่พวกท่าน ถือสัจจะศีลอะไร ถาม นั่นนะศีล ถ้าเราศีลบารมี นะ ที่นี่ปัญญาบารมียังไม่มีทุกคนเลย เราหลวงพ่อขาดแน่นอนทุกคนปัญญาบารมีอันนี้ขาดแน่นอนไม่ต้องถาม
บิ๊กซีมากเลย
คะแนนเนี่ยติดลบทุกคนเลยศีล
ติดลบเลยครับพ่อ
ติดลบทุกคนเลยครับ ในปัญญาบารมีติดลบทุกคนเลยนะ นะ ติดลบทุกคนยังมีศูนย์อยู่ติดศูนย์เท่านั้นแหละ นะต้องมาแก้รอซะแก้รอขาดปัญญาบารมีเพราะฉะนั้นต้องเติมให้เยอะๆปัญญาบารมี นะ เติมให้เยอะๆเป็นทานบารมีแล้วก็ครบมาเลยทานบารมีก็ได้ทานกันทุกคนนะ เป็นวิริยะบารมีแล้วก็มีกันทุกคนขันติบารมีก็มีทุกคน ศีลบารมีก็มี เมตตาบารมีแล้วก็มีกันอยู่ทุกคน นะ ไม่ไหมนะ นั่นแหละ เป็นปัญญาบารมี สติก็ยังไม่มีครบ สติบารมี
ขาดเกิน
นี่อีกอย่าง
ขาดขาดตอน
สัจจะบารมีนั่นแหละเขาเรียกสัจจะบารมี อันนี้เต็มไหม หลวงพ่อว่ายังไม่เต็มนะสัจจะบารมีคำว่าสัจจะบารมี
ยัง ยังบ่ทัน
เราทำไม่ต้องทำให้ได้ เป็นต้นเราจะนั่งภาวนา เราจะไม่นอนนะ หรือเราจะเดินจงกรมเราจะเดินให้ถึง ถ้าจะนั่งภาวนาจะนั่งให้ถึงนี่ท่านเรียกสัจจะบารมี นะสัจจะบารมีนี่ไม่เป็นคนโกหกไม่เป็นคนหล่อแหละเหลวไหล ทำอะไรก็ทำจริงนั่นท่านเรียกสัจจะบารมีนะ นั่นแหละ เป็นอย่างนั้นนะ
ครับ
นี่นะ มาถึงหลวงพ่อบอกคะแนนมันยังเต็มศูนย์อยู่เนาะ ตรงที่ไอ้นี่แหละไอ้ตรงที่ ปัญญาบารมีนี่แหละ มันยังไม่มีมันถึงจะถามหลวงพ่ออยู่นี่นะ
ว่ามีปัญญาเกิด สิ้น
แต่ว่าให้ฝึกไปเลยเขาเรียกว่าให้ พิจารณาตัวเราเนี่ยทบทวนเรานี่แหละวันนี้เราขาดบกพร่องตรงไหน ขาดตรงไหนบกพร่องตรงไหนตัวเราวันนี้พิจารณาดูก่อน นี่ให้ใคร่ครวญดูอย่างนี้ การที่เราจะทำอะไรให้มีสติใคร่ครวญดูอย่างนี้ นี่นะเราคิดอยู่นี้ประจำมันก็รู้ตัวแหละที่นี่ อันนี้ขาดมันก็เติมไปตัวหน้าทันทีแหละเป็นตัวที่มันขาดมันไม่ขาดตัวมันก็มีมันก็รักษามันอย่างนี้ มันก็รักษามันเนี่ยนะ นะ นี่แหละ ถึงบอกให้ทำเอาปฏิบัติเอาเนี่ยนะ